รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
เมี่ยงคำ นับเป็นอาหารว่างที่มีเอกลักษณ์ตั้งแต่การทำเมี่ยงที่ต้องพิถีพิถันปราณีต วิธีกินไปจนถึงการดึงรสชาติเครื่องเมี่ยงแต่ละรสมาผสมกลมกล่อมในคำเดียว ทั้งยังเป็นของว่างที่รวมสรรพคุณสมุนไพรสดที่ปรับสมดุลธาตุทั้งสี่ ซึ่งล้วนสะท้อนภูมิปัญญาของคนโบราณโบราณ วันนี้เรามาเรียนรู้ศาสตร์โบราณ เสริมความแข็งแรงทั้งร่างกายและจิตใจ และภูมิปัญญาเรื่องของอาหารการกินกันที่ สวนสมุนไพรสิรีรุกขชาติ คณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล กับของกินเล่นที่ดีต่อสุขภาพ อย่างเมี่ยงคำ
วลีที่ว่ากินอาหารเป็นยาที่ปัจจุบันนะคะกำลังเป็นกระแสของคนยุคสมัยใหม่ทั่วโลกอยู่ในขณะนี้ค่ะ เกิดจากการตื่นตัวให้ความสำคัญต่ออาหารการกินเพื่อสุขภาพมากยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งเป็นโชคดีของคนไทยมากๆเลยล่ะค่ะ ที่บรรพบุรุษของเรารู้จักใช้ประโยชน์จากพืชผักสมุนไพรท้องถิ่น ในการทำอาหารและยา ต่อยอดเป็นองค์ความรู้และภูมิปัญญา สืบทอดต่อมาจนถึงปัจจุบันค่ะ
คำสอนที่บอกต่อกันมาว่า กินข้าวเป็นหลัก กินผักเป็นยา กินปลาเป็นอาหาร แม้จะหาจุดเริ่มต้นของคำกล่าวนี้ไม่ได้ แต่ยังคงใช้ได้อย่างเรื่อยมา และทำให้ยิ่งต้องตระหนักรู้มากขึ้นในยุคที่อาหารมีให้เลือกมากมาย แถมยังสั่งเหมือนเสกได้ทุกที่ทุกเวลา อย่างที่เป็นอยู่ปัจจุบัน
มาออกเดินทางย้อนเวลาตามหาภูมิปัญญาไทยค่ะ ที่แฝงอยู่ในจานอาหารกับอิ่มอดีต รายการที่ดูแล้วจะอิ่มความรู้ไปกับเกร็ดประวัติศาสตร์ไทยที่น่าสนใจ อิ่มท้องไปกับเมนูอร่อยๆจากร้านอาหารต่างๆ ที่สามารถตามไปชิมได้อย่างมากมาย และสุดท้ายค่ะ อิ่มใจกับความภาคภูมิใจในภูมิปัญญาที่ชาญฉลาดของคนไทย ที่รังสรรค์อาหารออกมาให้เป็นมากกว่าความอร่อย มาอิ่มอดีตไปด้วยกันนะคะ อุทยานธรรมชาติวิทยาสิรีรุกขชาตินะคะ คืออาณาจักรสีเขียวขนาด หนึ่งร้อยสี่สิบ ไร่ค่ะ เป็นบ้านหลังใหญ่ให้กับสมุนไพรธรรมชาติที่หายากกว่า เก้าร้อย กว่าชนิดเลยนะคะ โดยมีภารกิจหลักนั่นก็คือ เป็นศูนย์การเรียนรู้สมุนไพรไทย และธรรมชาติวิทยาแนวใหม่ ที่มุ่งที่จะสอนภูมิปัญญา แล้วก็สร้างประสบการณ์จริง ในการใช้สมุนไพรไทยที่ดูเหมือนไกลตัว ให้เข้าใกล้ชีวิตประจำวันของคนทั่วไปมากขึ้นนั่นเองค่ะ ตอนนี้นะคะจอยกับน้องเนมนะคะ ก็พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่อุทยานธรรมชาติวิทยาสิรีรุกขชาติค่ะ และตรงที่เรายืนอยู่ตรงนี้น้องเนมค่ะ เรียกว่าอะไรคะ
ค่ะ ตรงนี้เรายืนอยู่บริเวณหน้าศาลาหมอชีวกะโกมารภัจจ์ค่ะ ตรงนี้เป็นเหมือนแลนด์มาร์คของอุทยานของเราจุดหนึ่งนะคะ ซึ่งประวัติของท่านท่านเป็นหมอประจำตัวของพระพุทธเจ้าค่ะ แพทย์แผนไทยหรือว่าคนที่ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องสมุนไพรก็จะบูชาแล้วก็นับถือท่านค่ะ
ถ้าวันนี้พี่จอยจะต้องฝากตัวกับน้องเนมแล้วแหละ เดี๋ยวก่อนอื่นเรามาถึงที่นี่เราจะต้องไปสักการะเคารพก่อนใช่ไหมคะ
ได้ค่ะเดี๋ยวเชิญทางนี้เลยค่ะ
อ่า ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
ค่ะ
ก่อนที่เราจะไปพูดคุยเรื่องสมุนไพรกันนะคะ เมื่อกี้เรานั่งรถกอล์ฟมา รอบๆสวนแล้วเราก็เห็นว่าอุ๊ย ตรงนี้ตรงนี้ตึกนี้คืออะไรหน้าตาน่ารักดี น้องเนมก็เลยบอกว่าเป็นไฮไลท์เหมือนกันห้ามพลาด
ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่นี่ก็คือ
ที่นี่เรียกว่าหอดูนกค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ที่นี่ก็จะเอาไว้สำหรับเอ่อดูนกแล้วก็ทำกิจกรรมสำหรับเด็กๆค่ะที่จะมาศึกษาธรรมชาติ
เคยทำสถิติไหมคะว่าค้นพบนกกี่ชนิดที่บริเวณ
อืม เคยมีน้องๆที่เป็นนักศึกษาค่ะมาทำกิจกรรมดูนกเอ่อในช่วงครึ่งวันนะคะน้องบอกว่าเจอประมาณสามสิบถึงสี่สิบชนิดเลยค่ะ
อุทยานแห่งนี้ โอ้โห
ใช่ค่ะ
แสดงว่าร้อยกว่าไร่ของเรานี่ถือว่าอุดมสมบูรณ์เหมาะแก่การเป็นที่พักผ่อนของเขา
ใช่ค่ะ
แล้วก็รู้สึกปลอดภัยเขาถึงได้มาอยู่ที่นี่ใช่ไหมคะ
ใช่
นอกจากมาศึกษาวิถีธรรมชาติต่างๆ แล้วเนี่ยก็ยังมามาดูนกได้เป็นสถานที่หนึ่งที่เหมาะแก่การดูนกแบบว่าสงบและไม่รบกวนเขาด้วยนะคะ บริเวณนี้จะเรียกว่าอะไรคะ
ตรงนี้เราเรียกว่าสะพานทางเดินริมน้ำค่ะ ก็จะเป็น
อืม
จุดไฮไลท์อีกจุดหนึ่งในอุทยานเราที่สามารถเดินชมธรรมชาติแล้วก็บรรยากาศได้ แล้วก็ตรงบริเวณนี้ก็จะมีสมุนไพรนะคะที่เป็นสมุนไพรที่ขึ้นบริเวณริมน้ำเราก็จะปลูกจัดแสดงเอาไว้ด้วยค่ะ
ด้านขวาของเรานั้นก็คือต้น
อืม อันนี้เป็นต้นพลับพลึงค่ะพลับพลึงใช่
พลับพลึงใช่ไหมคะ พลับพลึงนี่จริงๆมีคุณสมบัติยังไงคะเคยเห็นคนโบราณ
อืม
เขาเอาอิฐร้อนร้อนมาห่อแล้วต้องใช้ใบพลับพลึงห่อเอาไว้แล้วก็ไปนาบกับคนไข้เวลารักษาเช่นปวดนู่นปวดนี่
อ่า
มีคุณสมบัติแบบนั้นเหรอคะ
พลับพลึงเนี่ยเขาจะมีความอวบน้ำนิดนึง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตัวน้ำเนี่ยมันจะเป็นตัวที่ช่วยเอ่อเก็บอุณหภูมิเก็บความร้อนเอาไว้ เพราะฉะนั้นจึงเหมาะกับการที่เอามาทำประการประคบนะคะก็อาการก็จะดีขึ้นหรือว่าเราก็จะนิยมเอามาใช้ในการห่อลูกประคบหรือว่าเอ่อคุณแม่หลังคลอด
อืม อ๋อ
ก็จะมีการพับหม้อเกลือ ตัวนี้เราก็จะใช้ห่อหม้อเกลือเหมือนกันค่ะ
เป็นพลับพลึงขาวใช่ไหมคะเมื่อกี้เห็นเขียนเอาไว้ด้วย
ใช่ค่ะพับพลึงดอกขาวค่ะ
ดอกขาว
ใช่
เมื่อกี้น้องเนมชี้ให้ดูถึงขั้นต้องหยุด
ค่ะ
หยุดก่อนขอถ่ายทำหน่อยเพราะไม่เคยเห็นมาก่อนเลยให้ทายค่ะว่าอะไรติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกติ้งเฉลย
เป็น ของหวานสีดำๆ
เดี๋ยวใครบอกเปียกปูนไม่ใช่
<laughs>
เฉาก๊วย
เฉาก๊วยค่ะ อันนี้คือต้นเฉาก๊วยตัวจริงเสียงจริง เดี๋ยวจะลอง
ถามพี่เจ้าหน้าที่ด้วยพี่เจ้าหน้าที่บอกกำลัง
<laughs> ช่วงนี้ก็กำลังออกดอกด้วยค่ะ ขยี้ดูเขาก็จะมีเหมือนความเป็นเมือกเมือกเป็นวุ้นวุ้นค่ะ
นั่นไง ใช่ค่ะ อ้าวเป็นยางจริงด้วยค่ะนี่ไงเดี๋ยวจะให้ดูนะนี่ไงนี่ไงนี่ไงเห็นไหม
ค่ะ ลักษณะเป็นเหมือน วุ้นวุ้นใช่ค่ะ
เห็นไหม
เมือกเมือก
นี่นี่นี่เป็นวุ้นๆ
ค่ะ เดี๋ยวจะลองให้คุณจอยนะคะ ลองดมใบนี้ดูค่ะ
นี่ใบอ้วนๆใบเหมือนพวกแบบกุหลาบหินเนาะ
ใช่ค่ะ เป็นอวบน้ำนิดนึงเนาะ
อืมใช่ค่ะเหมือนเหมือนพิซซ่าเลยอ่ะเหมือนในพิซซ่ามันคืออะไรอ่ะ
กลิ่นเหมือนออริกาโนใช่ไหมคะ
เออจริงด้วย
อ่าเพราะว่าต้นนี้นะคะจะมีฉายาว่าออริกาโนเมืองไทย เขาชื่อว่าต้นเนียมหูเสือค่ะ
เนียมหูเสือเหรอคะ
ใช่ค่ะ กลิ่นที่หอมนะคะ ก็จะมีน้ำมันหอมระเหย ซึ่งสมุนไพรที่มีน้ำมันหอมระเหยค่ะ ก็จะมีสรรพคุณช่วยในการขับลม นอกจากนั้นต้นนี้ก็ยังช่วยในเรื่องของอาการเจ็บคออาการไอด้วยค่ะ อ่าต้นนี้ชื่อว่าสะระแหน่ญี่ปุ่นค่ะ
ใบไม่เหมือนสะระแหน่ค่ะใบเหมือนโหระพา
ใช่ จะเป็นพืชตระกูลสะระแหน่ค่ะ อ่ากลิ่นเป็นไง้บ้างคะ
โอ ย กลิ่นเหมือนเปปเปอร์มินต์
อ่าเป็นพืชตระกูลมิ้นท์ค่ะใช่
มิ้นท์อะ
ลองชิมได้เลยค่ะ
เอา มันคือลูกอมรสมิ้นท์
<laughs> เป็นยังไงคะความรู้สึกในปาก
เย็นเบอร์ใหญ่
เย็นเบอร์ใหญ่สดชื่นไหมคะ
มากค่ะจริงๆแล้วเวลาเอาไปทำกับข้าวอย่างเงี้ยเป็นทำอะไรคะสลัดนะคะ
ใช่ค่ะใช้แต่งเอ่อกลิ่นแต่งรสอาหารต่างๆได้แล้วก็พวกน้ำอย่างเช่นพวกอิตาเลียนโซดาค่ะ
อืมก็จะสดชื่น
เราใส่ลงไปใช่ค่ะแต่งกลิ่นก็จะเพิ่มความสดชื่นให้น้ำเราของเรา
อร่อยเย็นอ่ะเย็น บริเวณนี้เห็นชัดเจนเลยก็คือใบชะพลูใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใบเอ่อ ช้าพลูนะคะช้าพลู
อ๋อเขาอ่านว่าช้าพลูเหรอคะ
ใช่ค่ะชาพลูแต่ว่าบางที่ก็จะเรียกแตกต่างกันได้ค่ะชะพลูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ พี่ก็เข้าใจว่าชะพลูออกเสียงสั้น
ใช่ค่ะ ใบชะพลูก็จะมีรสเผ็ดร้อนค่ะจากกลิ่นของเขานะคะก็จะช่วยเอ่อบรรเทาอาการท้องอืดท้องเฟ้อสังเกตเวลาเรารับประทานเมี่ยงคำ
อืม
เราก็จะแบบ
เลอตด
เริ่มมาแล้วใช่ค่ะ
ท้องป่องๆหน่อย
จะช่วยบรรเทาอาการท้องอืดท้องเฟ้อได้ดีมากค่ะ
อืม
แต่ถ้าในทางเอ่อยาไทยค่ะเราจะใช้ในส่วนของราก
ค่ะ อืม
แต่ถ้าเรารับประทานเป็นอาหารเครื่องดื่มเราก็ใช้ในส่วนของใบของเขาค่ะ
จริงๆแล้วสมุนไพรไทยก็คือครอบจักรวาลของแท้เลย มีประโยชน์ทุกส่วน
ใช่ค่ะ มีประโยชน์ทุกส่วน
ตั้งแต่ ใบดอก ต้นราก
วัฒนธรรมการกินอาหารเป็นยาไม่ได้บอกของคนไทยเท่านั้นนะครับเรารอบบ้านเรานะทุกๆกลุ่มก็กินอาหารเป็นยาทั้งนั้นเลยเพียงแต่ในยุคสมัยของการเปลี่ยนผ่านในยุคปัจจุบันเนี่ยมันเปลี่ยนผ่านวัฒนธรรมการกินมันเปลี่ยนรูปไป
สมุนไพรกับอาหารไทยนั้นเป็นเอกลักษณ์เป็นอัตลักษณ์ที่ไม่เหมือนชาติใดในโลก สมุนไพรที่เราเอามาผสมกลมกลืน และมาปรุงกับอาหารไม่ว่าจะเป็นอาหารว่างหรืออาหารมื้อหลักเนี่ย มันล้วนสะท้อนว่าเฮ้ยคนไทยนี่เก่งมากเลยถามว่าทำไมต้มยำกุ้ง ฝรั่งจึงชอบกินต้มยำกุ้งณเวลานี้ฝรั่งไม่ได้ติดอกติดใจแค่รสชาติที่ซดน้ำซุปที่เรียกว่าต้มยำกุ้งแต่ฝรั่งเขามองเห็นแล้วว่ารสสัมผัสที่ออกมาจากใบมะกรูดออกมาจากตะไคร้ออกมาจากข่าออกมาจากหอมแดง มันละมุน มันหอมละมุน เพราะฉะนั้นคำว่าสมุนไพรที่เป็นความชาญฉลาดสะท้อนภูมิปัญญาของบรรพบุรุษเรานั้นมันไม่ได้บอกแค่ด้านสุขภาพที่ให้สมุนไพร แต่มันบ่งบอกถึงกลิ่นรสที่สัมผัส
นิทรรศการเรียกว่าอะไรคะ
ตรงนี้ค่ะเราเรียกว่านิทรรศการสมุนไพรภูมิปัญญาไทยสู่สากลค่ะ
อืม
อ่า ตรงนี้ก็จะมีเรื่องราวที่มาที่ไปของการใช้สมุนไพรตั้งแต่ดั้งเดิมแบบแพทย์แผนไทยค่ะไปจนถึงการใช้แบบที่เราใช้วิทยาศาสตร์เข้ามาร่วมด้วยค่ะ
เพราะเราเคยสงสัยอยู่ว่าถ้าสมัยโบราณจริงๆแพทย์แผนไทยอะค่ะ สมัยโบราณของไทยเราจะแยกตามธาตุใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเราจะเรียกว่าธาตุเจ้าเรือนที่นิทรรศการของเราก็จะมีเกมธาตุเจ้าเรือนค่ะให้เราสามารถหาธาตุเจ้าเรือนของเราได้ด้วยตนเองค่ะ
มาลองเล่นดีกว่า เพราะว่าพี่จอยยังไม่รู้ว่าพี่จอยเป็นธาตุอะไร
ได้เลย ได้ค่ะ
สมัยก่อนเราไม่เราเราผู้ใหญ่ก็จะรู้ว่าเราเกิดเดือนใดเป็นคนที่มีธาตุร้อนหรือธาตุเย็น ธาตุลมธาตุไฟสิ่งเหล่านี้จะเป็นตัวนี้ที่เขาจะสามารถเขาจะต้องจัดอาหารให้เหมาะให้ควรเพราะนั้นจึงองค์ความรู้ในการเลือกสรรจัดอาหารให้ถูกกับธาตุจึงเป็นความเข้าใจ ที่มีมาแต่เดิมแต่มาจัดองค์ความรู้ให้ชัดเจนมากขึ้นในยุคปัจจุบัน
อ้าวของพี่จอยเป็นชาวกะผะนะคะ
ใช่ค่ะ
เป็นธาตุ ดินและนำนะคะก็จะมีลักษณะแบบนี้ชุ่มชื่นหนักเย็นเนาะแนวโน้มในการอ้วนจะเยอะนะโรคพวกต่างๆก็พวกไขมันในเส้นเลือดเบาหวานหัวใจเนี่ยเป็นง่ายนะอ่าดูสำหรับอาหารนะคะที่ควรจะทาน
ดินและน้้ำ นี่ก็จะ ใช่ค่ะ
มีอะไรบ้างอุ้ย
อันนี้ก็จะมีทั้งอาหารคาวอาหารหวานผลไม้แล้วก็เครื่องดื่มเลย
เครื่องดื่ม
เพราะว่าจริงๆสมุนไพรไทยเนี่ยมีเยอะมากเนาะแล้วเราอาจจะจำสรรพคุณของเขาได้ไม่หมด ทีนี้เราก็เลยจำจากรสยาค่ะซึ่งรสยาแต่ละรสเนี่ยจะบ่งบอกถึงสรรพคุณที่ไม่เหมือนกันอ่าอย่างเช่นรสเผ็ดร้อนก็จะช่วยในเรื่องของการขับลมพริกไทยดีปลี หรือว่าจะเป็นอย่างพวกรสขม
ค่ะ
อ่ารสขมอย่างเช่นบอระเพ็ดหรือว่าฟ้าทะลายโจรนะคะที่เรารู้จักกัน
อ่าขมมาก
อ่ะรสขมเนี่ยก็จะช่วยแก้ไข้บำรุงน้ำดีค่ะอืมแล้วก็ช่วยให้เจริญอาหารได้ด้วยนะคะ
อ่าน้องเนมอยากจะให้ฝากให้คนดูทางบ้านเผื่อแบบว่าอยากจะมาชมบ้างแบบพี่จอยเนี่ยต้องมาที่นี่ตั้งอยู่ตรงไหนยังไงบ้างคะ
ค่ะ ค่ะอุทยานของเรานะคะตั้งอยู่ภายในมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะวิทยาเขตศาลายาก็ไม่ใกล้ไม่ไกลกรุงเทพนะคะแล้วเราก็เปิดให้บริการทุกวันค่ะสามารถเข้าชมอุทยานของเราได้ทุกวันตั้งแต่หกโมงเช้าถึงหกโมงเย็นเลยค่ะ
อยู่บริเวณคณะอะไรอะคะตรงนี้จะเรียกว่าเป็น
เอ่อของจะเป็นพื้นที่ของอุทยานเลยค่ะ
เลยใช่ไหมคะไม่ขึ้นกับคณะอะไรเลยเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ในอุทยานนอกจากจะมีโซนนิทรรศการที่ให้ความรู้เรื่องสมุนไพรแล้ว ยังมีบริเวณสวนที่ร่มรื่น รายล้อมไปด้วยต้นสมุนไพรต่างๆ ในบรรยากาศธรรมชาติที่รื่นรมย์อีกด้วย
ได้มาเห็นสวนสมุนไพรอย่างนี้นะคะทำให้นึกถึงของว่างจานโปรดที่มีสมุนไพรหลายอย่างกินร่วมกันค่ะซึ่งสมุนไพรแต่ละอย่างนะคะช่วยชูรสชาติกันและกันเกิดเป็นของว่างจานอร่อยอย่าง เมี่ยงคำค่ะ ภูมิปัญญาการแพทย์นะคะ ดินน้ำลมไฟ หรือที่เรียกกันว่าธาตุเจ้าเรือน ซึ่งหากไม่สมดุลกันแล้วแล้วก็จะเกิดการเจ็บป่วย เครื่องเมี่ยงคำนี่แหละค่ะ ประกอบไปด้วยสมุนไพรและวัตถุดิบนานาชนิด ที่ช่วยบำรุงรักษาธาตุทั้งสี่ แถมด้วยเมี่ยงหยากที่เป็นเมนูสุขภาพแบบชาววังค่ะ
หากเปิดพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถาน จะพบความหมายว่า เมี่ยง คือของกินเล่นที่ใช้ใบไม้บางชนิด เช่น ใบชาหมัก ใบชะพลู ใบทองหลาง ห่อเครื่อง มีถั่วลิสง มะพร้าว กุ้งแห้ง หัวหอม ขิง เป็นต้น มีหลายชนิด เรียกชื่อต่างๆกัน เช่น เมี่ยงคำ เมี่ยงลาว เมี่ยงสม
ก่อนอื่นเราต้องนึกถึงของคำว่าเมี่ยงนะคะ เมี่ยงคือเป็นเรื่องของทานเล่น มีเมี่ยงของทางเหนือที่เป็นเรื่องของการใช้สมุนไพรหลากหลายมาห่อเป็นคำ ห่อด้วยใบชามหมักห่อแล้วก็รับประทาน เข้ามาเริ่มมีอิทธิพลตั้งแต่ในสมัยรัชกาลที่ห้า ก็จึงเป็นที่มาของความนิยมของกินอาหารที่มีสมุนไพรเครื่องเทศที่หลากหลาย แล้วก็มีใบไม้เนี่ยมาห่อก็สืบเนื่องมาแล้วก็มีการประยุกต์ปรับปรุงเลือกเอาวัตถุดิบเอาสมุนไพรที่เรามีอยู่ระยะเวลานั้นเนี่ยนะคะเอาเข้ามารับประทานร่วมกัน ในสมัยรัชกาลที่หกมีกาบเหชมด้วยนะคะ กาบเหชมเครื่องขาวหวานของรัชกาลที่หก นั้น ก็เป็นเมนูที่มีมีหลากหลายเมนูอีกเยอะเลยค่ะที่อยู่ในบทกาบเหชมอันนี้ก็เป็นเมนูโปรดของพระองค์ท่านด้วยก็เลยจึงเป็นที่มาของอยู่ในกาบเหชมของรัชกาลที่หก
เมี่ยงคำเนี่ยมันจะมีเอกลักษณ์เลยก็คือว่าเป็นใบชะพูใบชะพูนี่มันจะหอม พอเราทานเข้าไป ใส่มะพร้าวคั่วนะครับใส่มะนาวใส่พริก ขี้หนูเข้าไปนะครับผมพริกขี้หนูสวนเข้าไปเนี่ยมันจะมีแบบกลิ่นหอมมีความเปรี้ยวความมันของมะพร้าวคั่วยอมรับว่า คนสมัยก่อนนะครับผมเอาภูมิปัญญานะครับเอาสมุนไพรไทยๆเอามารวม เข้ากันครับผมให้ดีแก่สุขภาพร่างกายครับผม
คืออาหารไทยเนี่ยไอ้พวกผักใบหญ้าต่างๆเนี่ยมันก็เป็นสมุนไพรอยู่ในตัวอยู่แล้วนะแต่ว่าเขาก็จะรู้ว่าอันนี้ต้องใส่กับอันนั้นเพื่อมันลดกันอย่างเช่น หน่อไม้กินมากไม่ดีต้องมี คนอีสานก็จะรู้ว่าต้องกินกับน้ำย่านางเพื่อไปลดพิษ ของตัว เอ่อ หน่อไม้อะไรอย่างเงี้ย อันนี้มันก็เป็น เป็น คือโดยธรรมชาติพวกนี้มันเป็นสมุนไพรของมันอยู่แล้วแหละ แต่ว่าคนไทยมีภูมิปัญญาในการจะรู้ว่าเอาอะไรกินกับอะไรอ่ะ
ภูมิปัญญาของคนเราเนี่ยภูมิปัญญาอันเกิดจากการสั่งสมความรู้องค์ความรู้กันมายาวนานเราสืบเรารู้ทั้งหมดเลยว่าธรรมของเราเราควรจะประพฤติปฏิบัติอย่างไรในฤดูกาลอย่างไรเปลี่ยนเปลี่ยนฤดูกาลควรจะเตรียมอาหารอะไรทำไมต้องกิน แกงส้มดอกแค ดักหัวลม เหล่านี้ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่เรา กินอาหารเป็นยา
ครับร้านของเราเราจะตกแต่งแบบเป็นสไตล์แบบไทยโบราณนะครับผมเน้นเรื่องธรรมชาติเรื่องอาหาร ไทยโบราณครับผม ก็จะของเราจะเดินเข้ามาก็จะเจอ เป็นห้องโถงใหญ่นะครับผมก็จะมีรอบๆก็เป็น เป็นสวนแล้วก็ติดริมแม่น้ำครับผมจะมีสามสวนครับที่ให้แขกเลือกนั่งทานได้ครับ ทีนี้วันนี้นำเราจะนำเป็นเสนอเป็นเป็นเมี่ยงคำใบชะพูครับผม สมุนไพรที่เรามาปรุงทำเป็นเมี่ยงของเรานะครับก็มีเราปลูกได้เองครับผมมาจากสวนของเรานะครับแล้วก็มีพวกมะนาวนะครับผมมีพริกขี้หนูใบชะพูนะครับผม
โอเคค่ะ เราจะมาเริ่มรับประทานกันที่ เมี่ยงคำก็จะต้องมีใบชะพลูนะคะ แล้วก็จะทำการห่อไว้ก่อนดุ้ง
เมี่ยงคำสังเกตดูนะคะ ถ้าเรากินเมี่ยงคำเข้าไปแค่คำเดียวเนี่ย เราได้ทั้งอะไรคะ เปรี้ยว นึกถึงนึกตามไปนะคะ มีเปรี้ยว มีหวาน มีมัน มีเค็ม มีเผ็ด มีขม มีทั้งรสจืด มีทั้งรสฝาด ผสมผสานกันในหนึ่งคำ เพราะนั้นในหนึ่งคำเข้าไปเนี่ย เพราะนั้นจะสามารถบำรุงธาตุได้ทุกธาตุ เพราะนั้นเมนูนี้จึงถือว่าเป็นเมนูเมนูสุขภาพสำหรับคนไทยเรา
โปรตีน คาร์โบไฮเดรต วิตามิน แร่ธาตุ และก็ไขมัน สารอาหาร ห้า ตัวบวกน้ำ ร่างกายมนุษย์ขาดไม่ได้ ไม่ใช่เฉพาะคนไทย คนทั้งโลกต้องการสารอาหาร ห้า ตัวบวกน้ำ เข้าไปหล่อเลี้ยงให้เรามีชีวิตอยู่ ปรากฏว่าบรรพบุรุษเราค้นคิดอาหารไทยครบ ห้า ตัว อาหารไทยของว่าง เมี่ยงคำ
น่าจะเป็นหนึ่งในอาหาร ไทยที่เรียกได้ว่าเป็น รสชาติ ครบ ในตำรับยาไทยอะยาโบราณนะคะ แล้วมันทำให้การทานเมี่ยงอะค่ะที่คนไทยเราชอบเอามา ทำเป็นของว่างทานอย่างเงี้ย ก็ถือว่าเป็นของว่างที่เกิดประโยชน์มากกว่าทาน snack ทั่วไป ก็คือทานแล้วอิ่มท้องแบบเขาเรียกว่าไงคะไม่ถึงขั้นอิ่มท้องยังไม่ทันหิวอ่ะคือมันช่วยดับหิวไปได้เยอะ แล้วก็ได้ประโยชน์ด้วย
สมัยก่อนเนี่ยนอกเหนือจากเมี่ยงคำแล้วเนี่ยนะคะเรายังมีการรับประทานเมี่ยงที่ใช้เครื่องคล้ายกับเมี่ยงคำเนี่ยแหละเมี่ยงหยากนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเพราะที่ชื่อเมี่ยงหยากเพราะเนื่องจากว่า เวลากินแล้วอยากกินไม่ยอมหยุด ทีนี้ถ้าเราวิเคราะห์ดูจริงๆแล้วเนี่ยเมี่ยงหยากเนี่ยเป็นเมี่ยงที่เกิดขึ้น ถ้าเราจะเรียกอีกทีหนึ่งมันน่าจะเป็นเมี่ยงอะไรดีครับเมี่ยงกากหมูกากหมู texture ของกากหมูเนี่ยมีทั้งความนิ่มแล้วก็มีทั้งความกรอบในตัวของมันเองข้างในจะนุ่มข้างนอกเนี่ยจะกรอบนะคะ ซึ่งคล้ายกับ เนื้อปลามันก็คือเมี่ยงปลาทูเราเนี่ยแหละ จึงเป็นที่มาของการ create เอาเอาสิ่งที่ เทียมทำแทนปลาทูมารับประทานก็คือเอากากหมูที่เหลือจากการเจียวนะคะแล้วก็เอามา จิ้มกับกะปิ ให้มีความคาวและมีความเค็มนิดๆแล้วก็รับประทานกับเครื่องเมี่ยงเนี่ยเหมือนกันกลายเป็นว่ากลายเป็นเมนูที่อร่อยอร่อยแล้วก็อยากข้าราชบริพารเนี่ยกินแล้วไม่ยอมอิ่มอยากกินไปเรื่อยๆจึงเป็นที่มาของชื่อว่าเมี่ยงหยาก
เมี่ยงคำหนึ่งคำครบห้าหมู่อยู่ในเมี่ยงคำ ครบยังไง ในเมี่ยงคำ มีผักแน่นอนที่ห่อหุ้ม นะฮะในเมี่ยงคำมีผลไม้บางทีส้มโอบางทีมะนาวก็ถือว่าเป็นผลไม้ เมี่ยงคำมีโปรตีนไหมกุ้งแห้งเมี่ยงคำมีไขมันไหมมะพร้าวคั่ว เมี่ยงคำมีหอมหัวแดงเป็นสมุนไพร เมี่ยงคำกินเข้าไปมันครบห้าหมู่จริงๆให้พลังงานให้โปรตีนวิตามินแร่ธาตุ
อยากจะทานอาหารว่างหรือว่าอาหารหลักก็ได้นะคะที่เป็นไทยโบราณโบราณนะคะอย่างเมี่ยงคำเนี่ยนะคะแล้วที่สำคัญก็คือ อร่อยค่ะน้ำจิ้มอร่อยมากแล้วก็ของทุกอย่างใหม่สดสะอาดด้วยก็มากันได้นะคะที่ สวนทิพย์นะคะที่นี่ก็บรรยากาศเนี่ยร่มรื่นมีความเป็นไทยแบบไทยมากๆเลยรวมถึงอาหารด้วยที่นี่มีอาหารโบราณอีกหลากหลายเมนูเลยนะคะและ ไฮไลท์ข้างหน้าของจอยนั้นด้วยก็คือเมี่ยงคำนั่นเองค่ะอร่อยจริงๆมากันให้ได้นะคะ มีคำพูดที่ว่า you are what you eat นะคะจะดีจะร้ายอยู่ที่อาหารค่ะนั่นก็คือการเลือกกินค่ะจะเอาของดีหรือว่าของเสียเข้าร่างกายเนี่ยอยู่ที่เราเลือกเองนะคะยังมีเรื่องเล่าในจานอาหารอีกหลายอย่างซึ่งเราอาจจะยังไม่เคยรู้จึงอยากจะเชิญคุณผู้ชมมาร่วมออกเดินทางสำรวจวิถีชีวิตวัฒนธรรมแล้วก็ภูมิปัญญาของคนไทยผ่านเรื่องราวในจานอาหารไปพร้อมๆกันกับ อิ่มอดีตค่ะ
Amarin Tiwi.